ถือว่าเป็นแอนิเมชันทำเงินที่โคตรสนุก อัปเกรดความมันมากกว่าภาคที่แล้ว ไคลแม็กซ์ที่ดูเดือดยิ่งกว่าภาคแรก 10 ช่วงตัว นาจา2
扛下了天，你们的肉身被师现在就为你们以防申公豹和东海龙。我死了，群堂官都得哪吒。
是敌非友。
要做的事，
从小就暴力发作，操碎了心。
小叶是魔，那要用。
แอนิเมชันแฟนตาซีของจีนแผ่นดินใหญ่ที่กำลังจะกลับมาถล่มรายได้อีกครั้ง กำกับดูแลงานสร้างและเขียนบทโดยเจียวจื่อค่ะ กับเรื่องราวต่อเนื่องจากภาคแรกในปี 2019 ซึ่งทำเอาไว้ได้ดีมาก ตัวแอนิเมชันนะคะก็มีความยาว 2 ชั่วโมง 23 นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ หลังจากเหตุการณ์ภาคแรกนะคะก็ทำให้นาจาและอ่าวปิงรอดมาได้ในสภาพวิญญาณค่ะ อาจารย์ไทยีนะคะจึงสร้างร่างใหม่ให้กับทั้งคู่ แต่ระหว่างที่กำลังร่ายคาถา เกิดการจู่โจมของฝั่งมังกรค่ะทำให้เกิดการผิดพลาดในระหว่างที่กำลังสร้างร่างของทั้งคู่ หนทางเดียวคือนาจาต้องยอมให้อ่าวปิงอาศัยอยู่ในร่างของตัวเองชั่วคราว การผจญภัยจึงเริ่มต้นขึ้น เพราะหนทางเดียวที่จะทำให้ทั้งคู่สู่สภาพปกติ คือนาจาต้องได้เป็นเซียนค่ะ เพื่อขอของวิเศษมาช่วยเพื่อนรัก และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครอยากรู้ต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบค่ะ ถือว่าเป็นแอนิเมชันทำเงินที่โคตรสนุก อัปเกรดความมันมากกว่าภาคที่แล้ว ด้วยธีมของเรื่องอะค่ะที่ดูใหญ่ขึ้น ดราม่าที่เข้มข้น และการหยิบเอาทุกตัวละครจากภาคแรกมาใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ งาน CG ค่ะก็ถูกขยายให้เห็นโลกของนาจามากขึ้นกว่าเดิม ไคลแม็กซ์ที่ดูเดือดยิ่งกว่าภาคแรก 10 ช่วงตัว สำหรับนาจา2นะคะก็จำเป็นอย่างมากเลยค่ะที่ควรจะทำการบ้านโดยการดูภาคแรกมาก่อน ว่าเรื่องราวอะค่ะมันเชื่อมโยงกันแบบระดับวินาที อีกทั้งตัวละครนะคะจากภาคเก่าเนี่ยก็ยกเซตมากันครบทีม ทั้งแก๊งชาวบ้าน ตัวร้าย พ่อแม่นาจา และตัวประกอบเล็กๆน้อยๆก็หยิบมาใช้หมดค่ะ ความสัมพันธ์ของตัวละครถูกเล่าได้ต่อเนื่องเลยค่ะ แถมยังมีมุมมองใหม่ๆ ที่ถูกเปิดเผยให้เห็นในนาจา2 โดยเฉพาะฝั่งตัวร้ายที่เกิดการเซอร์ไพรส์หลายจุดค่ะ จังหวะปล่อยมุกของภาคนี้นะคะก็เปิดมาด้วยมุกสกปรกที่ให้ความฮาอยู่ประมาณนึงค่ะ แต่ถ้าเด็กดูนะคะอาจจะต้องอธิบายให้เข้าใจหน่อยค่ะ ด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนเนี่ยค่ะมันจึงทำให้มุกตลกไม่ได้ดูน่าขยะแขยงมากขนาดนั้นค่ะ MVP ฝ่ายตลกนะคะก็ขอยกให้อาจารย์ของนาจาเลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงเดินทางไปทดสอบวิชาในการตบมุกกันระหว่างศิษย์กับอาจารย์ หรือว่าจังหวะสับเปลี่ยนร่างค่ะ ขยี้แล้วขยี้อีกฮาทุกตับจริงๆค่ะ ภาคนี้นะคะเราก็จะได้เห็นการผจญภัยของนาจาค่ะ และการต่อสู้กับศัตรูในหลายรูปแบบ ทั้งเผ่าพันธุ์ใหม่ๆนะคะที่ถูกออกแบบมาได้มีเอกลักษณ์ทุกตัว ตั้งแต่ด่านแรกค่ะ กับหนูยักษ์เนี่ยค่ะ ส่วนเราเนี่ยชอบด่าน 2 มากเลยค่ะ ในการดวลประลองกันที่ป่าไผ่ โดยการใช้ skill การต่อสู้ที่ดูมีลูกเล่นน่าสนใจหลายจุด ความสูสีของการปะทะกันเนี่ยค่ะที่มันเดาไม่ออกเลยว่าใครจะล้มใคร แถมยังมีดราม่าที่ใส่เข้ามาได้ถูกจังหวะ ด่าน 3 ค่ะเขาหินเนี่ยค่ะก็เล่นกับงานภาพที่ดูอลัง แต่ฉากปะทะกันธรรมดาไปหน่อยค่ะ ไคลแม็กซ์ของเรื่องนะคะก็เป็นอะไรที่ควรจะดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นค่ะ ด้วยสเกลภาพที่ค่อนข้าง grand รายละเอียดของงาน CG ตัวละครเกือบทั้งเรื่องอะค่ะต้องมาปรากฏบนจอพร้อมกัน แถมยังมีพลังเฉพาะตัวที่ต้องงัดออกมาปะทะกัน ยิ่งทำให้งานภาพอะค่ะดูซับซ้อนขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าทุกเฟรมภาพหยิบนำมาใช้เป็นวอลเปเปอร์ได้หมดทุกซีนค่ะ ลายเส้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ภาคนี้ทำถึงค่ะ โดยเฉพาะฉากสู้กับเซียนที่ขยายร่างให้ดูใหญ่โต มันเป็นการออกแบบโดยใช้พู่กันจีนที่ตัดเส้นขอบให้ดูคมและพริ้วไหวตามอาวุธของตัวร้ายค่ะ ที่มีพลังเสมือนรากไม้ ที่เราได้เห็นแบบชัดนะคะ อย่างซีนปิดผนึกฝาเตาที่ขังนาจาไว้อะค่ะ ซีนนั้นคือภาพโคตรจึ้ง อีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกชอบเนี่ยค่ะก็คือการบอกเล่าความสัมพันธ์ระหว่างนาจาและอ่าวปิงค่ะ ในแง่ของมิตรภาพที่ทั้งคู่ค่อนข้างผูกพันกันค่ะ ดูจะแน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าภาคที่แล้ว ตลอดจนกลิ่นอายที่เราสัมผัสได้ถึงความเป็นเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อค่ะ ทั้งการใช้พลัง character ตัวละคร คนหนึ่งจะเย็นๆ คนหนึ่งจะร้อนๆนะคะ และซีนสุดท้ายเนี่ยคือมันชัดมากสาววายเนี่ยต้องมีจิ้นมั่งแหละค่ะ อีกหนึ่งตัวละครที่โคตรชอบเลยเนี่ยค่ะก็คือหัวหน้าเผ่ามังกรค่ะ ภาคนี้เนี่ยเราจะได้เห็นร่างที่กลายเป็นมนุษย์ คือเท่ระเบิดมาก ทั้งชุด ผม หน้า อาวุธ มันดูดีไปหมดเลยค่ะ ดราม่าครอบครัวสำหรับภาคนี้นะคะ ดูจะเล่นกับประเด็นที่ดูละเอียดอ่อนขึ้นค่ะ แต่สำหรับเราเนี่ยเราชอบภาคแรกมากกว่านะคะ ด้วยวิธีการแบบแอบหยอดตลอดทั้งเรื่อง แล้วมาขยี้แรงๆในช่วงท้ายอะค่ะ ซึ่งมัน Impact มากๆสำหรับเรา แต่ภาคนี้อะค่ะเหมือนพยายามที่จะบิวให้ร้องให้ได้เลยนะคะ แต่ด้วยบทอะค่ะมันยังไม่คมเท่าภาคแรก รวมๆแล้วนะคะ นาจา2ค่ะ สนุก มันโคตรคุ้มค่าตั๋วค่ะ และอยากให้ทุกคนไปดูบนจอภาพยนตร์มากกว่า ด้วยสเกลของงานภาพอะค่ะที่ค่อนข้างใหญ่ ฉากต่อสู้อัปเกรดให้ดูอลังการขึ้น มุกตลกกลมกลืนไปกับฉากแอคชั่นโดยเฉพาะช่วงแรกค่ะ ไคลแม็กซ์มันกลายเป็นแอคชั่นสงครามมหาเทพเซียน ที่แอบใส่ดราม่าที่เข้มข้นเข้าไปได้ลงตัว แถมยังเสริมความเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยค่ะที่ต้อง Dream Team จับมือกับคู่หูเพื่อปราบตัวร้าย สำหรับนาจา2นะคะก็ขอให้คะแนนไว้ที่ 8.5 เต็ม 10 ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ไปดูมาแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาดูช่องเราฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ Facebook เราไว้ว่างๆจะมารีวิวกันอีกเจอกันคลิปหน้าค่ะ